แนะนำครับร้านเติมเกมมาลูนช็อปครับมีบริการเติมเกม eFootball ครับราคาถูกที่สุดในไทยนะฮะการันตีความปลอดภัยครับผู้ติดตามเนี่ยกว่า 140,000 คนเลยฮะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่มีการ refund แน่นอน 100% ฮะลองไปเติมกันได้นะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาสอนอัปเดตนักเตะอีกหนึ่งคนครับอัพค่าพลังนักเตะคนนี้บอกได้เลยว่าโคตรจะดุดันนะครับจากบาร์เซโลนาจะเป็นใครค่าพลังยังไงเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะ ดุดันไม่เกรงใจใครไม่ใช่ฟอเรนเจอร์ครับแต่ว่าเป็นนักเตะคนใหม่ของบาร์เซโลนาฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ